เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่า เกมแรกเป็นการพิสูจน์ความกล้าโดยการให้นั่งทับลูกโป่งภายใน10 วินาที
คนเรา
ขอให้คนที่มีรายชื่อก้าวขึ้นมา1ก้าวนะคะ คุณเป็นผู้ที่ได้ไปต่อในการทดสอบค่ะ ทุกคนพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ พร้อมนะคะท่านประธาน
จ้ะ คนแรกไอซ์
คนแรกอะนะ ฉันมากับดวง
คนที่สอง ปีเตอร์
ยูฮู ฉันก็ดวงดีเหมือนกัน
แล้วคนสุดท้าย ลูกหมูจ้ะ
เออหนูค่ะ
ส่วนคนที่เหลือเชิญกลับได้เลยนะคะ ขอบคุณที่มาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ทุกคนคงทราบกันดีนะคะ ว่าวิสัยทัศน์บริษัทฉันไม่เหมือนบริษัทอื่น การทำงานของบริษัทฉันไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพ
ทราบค่ะท่านประธาน แล้วก็ยังทราบอีกนะคะ ว่าที่นี่ให้เงินเดือนพนักงานแบบจุกๆ ที่หนูพูดมันเป็นความจริงใช่ไหมคะ
จริงค่ะ พนักงานของเราทุกตำแหน่งเงินเดือนสตาร์ท 45,000 ถ้าผ่านโปรก็ 70,000 ค่ะ
โห เยอะมากเลยนะคะ เป็นเงินเดือนที่เยอะที่สุดที่ฉันเคยทำงานมาทั้งชีวิตเลยค่ะ
บ้านนอก พูดถึงเงินแล้วตัวสั่นลิกๆสั่นเป็นเจ้าเข้า
อะไรกันคะคุณ คุณพูดจาเหมือนคุณไม่อยากได้เงินอย่างนั้นแหละ
เงินใครๆเขาก็อยากได้ แต่ไม่จำเป็นต้องทำตัวกระโตกกระตากเข้าใจไหมยีบื้อ
จริง ซื่อบื้อเกิน
เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่า เกมแรกเป็นการพิสูจน์ความกล้า โดยการให้นั่งทับลูกโป่งภายใน10 วินาที ใครทำลูกโป่งแตกได้มากที่สุด คนนั้นเป็นผู้ชนะ
ทุกคนเข้าใจในกติกานะคะ
เข้าใจมากครับ
เข้าใจค่ะเลขาวัน
เข้าใจค่ะ แต่ว่าหนูกลัวลูกโป่ง
โอ๊ย ถ้ากลัวก็กลับบ้านไปเถอะ คนกล้าเขาจะแข่งกัน
นั่นสิ อ่อนแอใช่ไหม น่าหงุดหงิด
ยังไงจ๊ะหนูจะสละสิทธิ์ไหม
ไม่ค่ะ หนูจะสู้ค่ะ
โอเค คุณวันเริ่มจับเวลา
ค่ะท่านประธาน 3 2 1 เริ่ม
เริ่มแล้ว ว้ายแต่เฮ้ย แกเร็วจ้าฉันไม่ยอมหรอกนะ
ฉันทำได้
สู้ๆนะจ๊ะ
เกมแรกคุณปีเตอร์ชนะนะคะ คุณไอซ์ได้ที่ 2 และคุณลูกหมูได้ที่ 3 ค่ะ
<laughs> เธอเนี่ยนะ รู้ว่าสู้พวกฉันไม่ได้ ยังจะดั้นด้นอยู่อีก
จริงยีบองเอ้ย
โอ๊ย
ไม่ฉันก่อน โอ้ย เฮ้ย
Yes!
โอ๊ย โอ๊ยทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
โอ๊ย ฉันเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะเนี่ยโอ๊ย
เรานี่เก่งจัง
เหลือเวลาอีก 10 วินาทีเร่งมือกันเลยนะคะ
โอ๊ย
หมดเวลาค่ะ
เอาล่ะ เรามาเช็คคะแนนกันหน่อย คุณปีเตอร์3แต้ม คุณไอซ์3แต้ม คุณลูกหมูไม่ได้แต้ม
เฮ้ย หายไปไหนอะ
สรุปว่าเกมนี้คุณไอซ์กับคุณปีเตอร์เป็นผู้ชนะนะคะ
ปรบมือให้คนทั้งสองเลยค่ะ
แน่นอนค่ะท่านประธาน ความไวเป็นของปีศาจ
จ้า งั้นเรามาเริ่มเกมสุดท้ายกันเลย
นี่ค่ะ
เกมนี้เป็นเกมหาสมบัติ ทุกคนจะได้แผนที่คนละ1แผ่น ถ้าใครหาสมบัติเจอรีบมาคืนด้วยจ้ะ
เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปหากันได้เลยนะคะ
ค่ะ
เอ้ย เอ้ยนี่
โอ๊ย หลายรอบแล้วนะคะ อย่าคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงแล้วไม่กล้าสู้พวกคุณนะคะ
ไหนกล้าก็เข้ามาเปิดสิ เธอไม่ใช่แม่ฉัน ฉันไม่เว้นไว้หรอกนะ จะบอกให้
ฉันก็ไม่สนเหมือนกัน คนบ้านนอกตื่นกรุงอย่างเธอ น่าจะโดนเขกกะโหลกให้หายโวกเวกโวยวายสักที ถ้าไม่ติดว่าฉันกลัวท่านประธานมองฉันไม่ดีนะ ป่านนี้เธอได้ไปกองอยู่กับพื้นแล้ว
นี่พวกคุณขู่ฉันเหรอ ไม่แมนเลยนะคะ
โอ๊ย มงแมนอะไร ฉันสาวขนาดนี้ อย่าเพ้อเจ้อน้ำหน้าอย่างเธอ อย่ามาสู้พวกฉันดีกว่า เจียมตัวบ้างเหอะ
ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะ จะมาชนะฉัน หลับฝัน10ตื่นก็ยังไม่เป็นความจริงเลย <laughs>
รีบหานะเดี๋ยวจะแพ้อีก
คนเรา
ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ที่หาของมาจนครบ แต่ยังมีอีกชิ้นสุดท้าย ถ้าใครหาเจอ คนนั้นจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง
ฮะ
ยังมีอีกเหรอคะ
นั่นสิครับ พวกเราเหนื่อยแล้วนะครับ
อย่าท้อสิคะ อีกนิดเดียวค่ะ ของชิ้นนั้นซ่อนอยู่ในห้องนี้ ท่านประธานให้เวลา 5 วิ หาให้เจอนะคะ
5 วิ พวกเราจะไปเจอได้ยังไงคะ
5 4
สุ่มมาเลยนะคะ จะหมดเวลาแล้ว
3 2 1
นี่ใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
หมดเวลา
อันนี้ใช่ไหมครับท่านประธาน ผมว่าต้องใช้แน่ๆ
ไม่ใช่ทั้งคู่
อ้าว แล้วของที่ให้พวกเราหามันคืออะไรล่ะครับ มีคำใบ้ไหม พวกเราจะได้หาให้เจอ
ไม่มี แล้วพวกเธอสองคนก็หาไม่เจอหรอก
หมายความว่ายังไงคะทำไมจะหาไม่เจอ
เพราะพวกเธอไม่มีสิ่งที่ฉันให้หาตั้งแต่แรกแล้วไง มีลูกหมูเท่านั้นที่มีมัน
อะไรเหรอคะ มีอะไรเหรอคะ
นั่นสิคะ ท่านประธานให้หาอะไรกันแน่
ที่ฉันให้หา คือความซื่อสัตย์
พวกเรามีความซื่อสัตย์นะครับท่านประธาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้มีแค่มันนะคะ
ช่างกล้าพูด ไม่มีจิตสำนึกเอาซะบ้างเลย ฉันรู้ตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมสุดท้าย ว่าพวกเธอโกงอะไรกันบ้าง เอาของของฉันคืนมาให้หมดเลยนะ
ของอะไรล่ะครับ
ก็ของที่พวกคุณขโมยท่านประธานไปไงครับ ผมถ่ายไว้หมดแล้ว
นี่แกมันผู้สมัครที่ตกรอบไปแล้วนี่
เขาไม่ใช่ผู้สมัครหรอกค่ะ แต่เขาเป็นพนักงานของที่นี่ คุณฮาวินคะ เชิญเอาของคืนค่ะ
ครับ ผมเป็นคนดีนะครับ ผมไม่ได้เอาไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก่อน
นี่พวกคุณสองคนเป็นขโมยจริงด้วย
ท่านประธานคะ หนูขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้ว
ท่านประธานครับ ผมก็ขอโทษนะครับ คือผมเอาไปแค่ชิ้นเดียวเองนะครับ
พอ ลูกหมู
คะท่านประธาน
ฉันขอเลือกหนูบรรจุเป็นพนักงานของบริษัทฉัน
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะ พวกนี้เป็นคนโลภ หนูเป็นคนดี หนูเหมาะสมที่สุดแล้ว
ขอบคุณค่ะท่านประธาน เราได้งานแล้ว
ส่วนพวกเธอสองคน ฉันจะบอกอะไรให้นะ แค่ความซื่อสัตย์เล็กๆน้อยๆแค่นี้ เธอยังทำไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าชีวิตจะเจริญเลย ไป ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
แพ้อย่างนี้เฉยเลย
หน้าแตกบอกไม่รับเย็บแล้ว
บอกให้ไปไง
อุ้ยโอ้ยไม่น่าเลย
งานก็ไม่ได้
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ ท่านประธาน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน